มีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะของรายการชุมชนแชมเปี้ยนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับแหมเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะพาไปที่จังหวัดสุรินทร์ภาคอีสาน
ชุมชนแชมเปี้ยน ค่ะ
ก็ว่าไกลแล้ว เบรกนี้พาไปไกลกว่าเดิมฮะล่องใต้ลงไปที่จังหวัดสงขลาเขามีของขึ้นชื่อนะฮะชื่อว่าโหนดโหนดคืออะไร
โหนดในภาษาใต้ก็คือตาลตะโนดค่ะ
ตาลโตนดแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยก็คุ้นเคยกับการนำตาลโตนดไปทำอะไรบ้างฮะ
คุ้นเคยก็คือเอาไปทำน้ำตาล
ใช่
แล้วก็เจ้าตาล ตาลเชื่อม ขนมตาล
แต่ว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้นะฮะเขานำโหนดหรือว่าตาลโตนดเนี่ยไปทำเป็นสบู่ครับ สบู่เป็นไง
สบู่กับตาลหนูว่าสีสันต้องน่ากินแน่เลยอะ
เดี๋ยวสบู่ก็ไม่ได้กินนะ
อ๋อเหรอ
กินไม่ได้เอามาใช้นี่แหละ
มันคงจะยากกินน่าดูเลยอะ
น่ากินใช่ไหมอ่ะน่ากินหรือเปล่าหรือจะน่าใช้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะที่นี่เลยฮะบ้านท่าหินจังหวัดสงขลาครับ
ชุมชนแชมเปี้ยน
ชุมชนแชมเปี้ยนวันนี้ขอเสนอ สบู่ตาลโตนดชุมชนบ้านท่าหิน จังหวัดสงขลา และดาวชุมชนของเราในวันนี้ก็คือ ป้าลมของเรานั่นเอง
สวัสดีค่ะป้าลุ่มค่ะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนตาลตะโนดโนนนาเลบ้านท่าหินค่ะ ทีนี้เราผลิตสบู่ตาลตะโนดหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ สบู่ตาลตะโนดของเราทำจากผลตาลสุกก่อนจะนำมาผ่านกระบวนการทำสบู่ โดยนำผลตาลสุกมาแยกเนื้อออกและก็ต้มร่วมกับกลีเซอรีนและน้ำผึ้งรวง กวนให้เป็นเนื้อเดียวกันและก็นำมาเทลงพิมพ์รอจนเย็นเราก็สามารถแกะมาใช้ได้เลยค่ะ ก็จะได้สบู่หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ
ว้าว น่าใช้มากๆเลยครับ แล้วสบู่ตาลโตนดนี้มีสรรพคุณยังไงบ้างครับป้าลม
เมื่อได้ใช้แล้วจะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นลดริ้วรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำและป้องกันรังสี UV จากแสงแดดได้อีกด้วย รู้แบบนี้แล้วก็แวะเวียนมาซื้อกันได้ที่ศูนย์เรียนรู้วิถีโนดนาเลชุมชนบ้านท่าหิน นอกจากจะได้เรียนรู้วิธีการทำสบู่แล้ว ยังได้เรียนรู้วิธีการทำน้ำผึ้งแวนทำขนมพื้นบ้าน การจักสานและก็วิถีชีวิตโนดนาเลของตำบลท่าหินค่ะ เพราะที่นี้มีของดีไม่เหมือนใคร สบู่ตาลตะโนดโนดนาเลของชุมชนท่าหิน หอมชื่นใจ
หอมชื่นใจ
คืออยากจะบอกว่าหอมจริงๆคุณผู้ชมสบู่ที่บอกว่าหอมชื่นใจเมื่อสักครู่นี้
หอมมาก
มีอะไรบ้างอ่ะน้องมิ้น present นิดนึง
อันนี้จะเป็นสบู่ตาลค่ะ
สบู่ตาล
สบู่ตาลโตนดส่วนอันนี้สบู่น้ำนมข้าวส่วนนี้ก็คือสาหร่าย
สาหร่าย
สาหร่ายหอมแบบหอมขยี้ใจหนูมากเลย
หอมจริงหอมจริงไหนขอสัมผัสกลิ่น
อุ้ยนี่ก็หอมหอมแบบหอมแบบหอมแบบอยากกินอะ
ไม่อันนี้คือไม่จะบอกว่าสบู่ตาลนี่คือหอมแบบกลิ่นตาลเลย
หอมแบบอยากกิน
น่ากินจริงๆหอมแบบกลิ่นตาลโตนดเลยนะฮะแล้วดูแพ็กเกจเขาดูคุณผู้ชมแพ็กเกจน่ารักมากนะฮะนี่แพ็กเกจแบบนี้น่าใช้คือเอาไปเป็นของขวัญนะฮะเอาไปซื้อฝากหรือว่าใช้เองก็ได้
อุ้ยแล้วหนูชอบตรงที่ว่าเป็นกระดาษ
นะ
เพราะกระดาษเนี่ยเราไปรีไซเคิลหรือว่าย่อยสลายได้เร็วกว่าด้วย
ถูกต้องถูกต้องนี่คือดูดีมากกลิ่นดีแต่ว่าตอนนี้ข้างๆของน้องมิ้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เหมือนกันใช่ไหมฮะนั่นก็คือ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
น้ำตาลที่ทำมาจากตาลโตนดอุ้ยแต่กลิ่นออกเลยกลิ่นออกเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะฮะจากชุมชนแห่งนี้นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยสามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในชุมชนอย่างตาลโตนดก็ออกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้แล้วก็ต่อยอดได้ดีแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้ฮะเราเนี่ยไม่ได้เอามาให้ดูอย่างเดียวเรามีของจากชุมชนแห่งนี้มาแจกกันด้วย เราไม่ได้แจกกันเองฮะเราแจกให้คุณผู้ชม
เมื่อกี้หนูดีใจแรงเกินไปใช่ไหมเก็บอาการก่อนมิ้น
เป็นของผลิตภัณฑ์นะฮะจากชุมชนบ้านท่าหินแห่งนี้เราจะมาแจกคุณผู้ชมนะฮะกติกาเนี่ยไปดูกันได้ในแฟนเพจ Facebook ของเรานะฮะชุมชนแชมเปี้ยนนั่นเองถ้าอยากจะได้ก็ต้องไปเล่นด้วย
ป้าหนูก็กะจะไปเล่นนี่แหละ
<laughs> ได้เลยได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะทีมงานฮะ อยากจะให้น้องมิ้นของผมเนี่ยนะฮะได้ทดลองถูสบู่หน่อยได้ไหมเรามีแบบอ่างล้างมือมาให้ทดลองใช่ไหม
เอามาเลยค่ะ
นี่มือเนียนๆนุ่มๆแบบนี้
เราต้องยังไงอย่างนี้ก่อนฟึบ
ใช้
แล้วก็ถู
จะบอกว่าที่ชุมชนของเขาไม่ได้มีแค่สบู่ก้อนแบบนี้นะมีเป็นแบบสบู่เหลวด้วย เป็นไงฮะ
อุ้ย พี่เคยกินเจ้าตาลไหม
เคย
ใส่ๆแล้วเวลาเราปอกอ่ะแล้วมันจะมีความน้ำของตาลอ่ะเนี่ยความรู้สึกนั้นเลย
จริงเหรอ
จริงพี่ลองต้องลอง
ให้ลองกินใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะแล้วล้อเล่น คือความรู้สึกเหมือนเราผ่าเจ้าตาลแล้วเหมือนมันเป็นน้ำที่ตาลออกมามันความรู้สึกนั้นเลยจริงๆค่ะ
จริงคุณผู้ชมเอาจริงนะเนื้อสัมผัสคือมีความเนียนมีความนุ่มมากแล้วก็กลิ่นเนี่ยเหมือนตาลโตนด
ใช่
อย่างที่น้องบอกคือพอถูไปเนี่ยเหมือนเอาเจ้าตาลมาถู
ใช่ความรู้สึกคือลื่นๆเป็นน้ำเจ้าตาลเย็นๆแต่ไม่เหนียวเลยคือความรู้สึกคือเป็นเจ้าตาลเลยค่ะ
เราคิดดูนะนี่ฟอกไปตั้งเยอะแบบนี้นะฮะคือเกลี้ยงแล้วคือไม่ลื่น
ไม่ลื่นเลยฟึด
เราเห็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนแห่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคนจากชุมชนกันบ้างดีกว่า
ได้เลย
ป้าลม
โอ้ยเอาเลยค่ะเพราะว่าหนูอยากมีคำถามอยากถามเขาเยอะแยะเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับป้าลมนะครับป้าลมอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับป้าลมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคนในชุมชนจริงๆเลยนะครับป้าลมฮะผมถามก่อนเลยนะครับว่า ชุมชนของเราเนี่ยชุมชนบ้านท่าหินนี่นะครับมีความผูกพันกับตาลโตนดมาได้ยังไงฮะ
ตาลโตนดเนี่ยของชุมชนท่าหินเนี่ยป้าลมเกิดมาป้าลมก็ ลืมตาก็น่าจะเห็นตาลโตนดที่มีวิถีชีวิตที่คู่อยู่กับคนท่าหินแล้ว ซึ่งมันมีเยอะมาก แล้วก็เราก็ใช้ประโยชน์จากตาลโตนดเนี่ยตั้งแต่รากถึงใบที่เราใช้กันในชุมชนอยู่ในวิถีชีวิตอยู่แล้วค่ะ ซึ่งมันมีมากค่ะ
โอ้ชอบที่ว่าลืมตาขึ้นมา ก็เห็นตาลโตนดเลย
คือคุณป้าคะตอนนั้นหนูอยากรู้ว่าเราจุดเริ่มต้นที่เราเอาตาลโตนดมาทำสบู่เนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะคะ
อ๋อจุดเริ่มต้นในการทำสบู่เนี่ยเนื่องจากว่าตอนเล็กๆเนี่ย แม่เนี่ยเขาจะทำขนมตาลบ้างเขาจะเลี้ยงหมูหรือสุกรเนี่ยเราก็แม่ก็มอบหน้าที่ให้ไปหาลูกตาลสุกแล้วก็เอามาขยำเอาเนื้อทำขนมเอาเนื้อเอาน้ำที่เราขยำเนี่ยให้หมูกินกับรำอะไรประมาณนี้ค่ะแต่พอเราขยำเนี่ยมือเราจะขาวนุ่มขึ้น ทีนี้ก็คิดว่าสบู่อย่างอื่นบ้านเรามันไม่มีวัตถุดิบสักเท่าไหร่ก็เลยมองว่าตาลโตนดที่เราเอามาขยำแล้วก็ทำให้มือมันนุ่มขึ้นเนี่ยมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้ก็เลยเอามาทำใช้กันลองใช้ในครอบครัวลองใช้กันในกลุ่มสมาชิกในชุมชนของท่าหินนะคะปรากฏว่าใช้แล้วเนี่ยพวกสิวหายฝ้าหายกระหายอะไรประมาณนี้แล้วก็ผิวมันก็จะนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ใสขึ้นค่ะมีการต่อยอดเป็นในเรื่องของเซรั่มในเรื่องของสบู่เหลวในเรื่องของโลชั่นอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ทำน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้า ยาสระผมก็อยู่ในตัวผลของลูกตาลสุกทั้งนั้นเลย
โอ้โหเอาจริงผมเพิ่งรู้นะครับป้าลมครับว่าตาลโตนดนี้สามารถเอามาทำเป็นของใช้ได้เยอะขนาดนี้ที่ป้ายอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นป้ายข้างหลังบอกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้โหนดนาเลศูนย์การเรียนรู้วิถีโหนดนาเลใช่ไหมฮะคืออะไรครับป้าครับโหนดนาเลวิถีโหนดนาเลคืออะไร
โหนดนาเลเนี่ยโหนดก็คือวิถีการทำตาลโตนดของคนคาบสมุทรสทิงพระแล้วก็รวมไปถึงท่าหินเราด้วยที่อยู่ในคาบสมุทรสทิงพระ วิถีนาเนี่ยต้นตาลโตนดมันจะอยู่บนคันนาแต่ว่ามันไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปแย่งอาหารของข้าวอีกวิถีหนึ่งก็คือ ท่าหินเราเนี่ยอยู่ติดทะเลสาบสงขลาซึ่งทะเลสาบสงขลาเนี่ยชาวบ้านก็จะลงไปทำประมงในทะเลสาบสงขลานะคะ
ง่ายๆเลยก็คือโหนดนาเลก็คือวิถีชีวิตของคนในชุมชนแล้วก็การพัฒนาชีวิตที่อยู่กับตาลโตนดอยู่กับทุ่งนาแล้วก็อยู่กับทะเลนั่นเองป้าลมครับอยากให้ป้าลมฝากไปถึงคุณผู้ชมหน่อยนะครับเชิญชวนไปเยี่ยมชมที่บ้านท่าหินนะฮะหรือว่าใครที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ต่างๆจากชุมชนบ้านท่าหินติดต่อได้ทางไหนยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะคะใครที่อยากจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตแบบพื้นบ้านจริงๆก็มาที่วิถีชีวิตโหนดนาเลตำบลท่าหินอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะคะ
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณป้าลมมากๆเลยนะครับขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่แหละคือคนที่อยู่ในชุมชนจริง ๆ แล้วก็ชอบที่บอกว่าเอาของที่มีอยู่ในชุมชนนะครับ แล้วก็บวกกับภูมิปัญญาที่มีมาตั้งแต่อดีตโบราณกาลถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ วันนี้จะเหมาไปกี่ก้อนฮะ
หุย ซัดหมดนั้นเลยนะที่มีอยู่ตรงนี้
หมดนี้เลยหมดนี้เลยโอเค ตรงนี้เป็นของน้องมินนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ เดี๋ยวติดต่อไปที่ช่องทางของทางชุมชนบ้านท่าหิน จังหวัดสงขลาเดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอนั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวขอพักกันสักครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้าใครที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่กันบ้าง ช่วงหน้านะครับมีกิจกรรมดีๆมาให้ได้ชมกันด้วยช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
มีน้ำใจชุมชนแชมเปี้ยนบ้านเรามีของดีมีแต่ชุมชนแชมเปี้ยน